ไพ่ขอเล่าเรื่องดวงประจำวันที่สี่ธันวาคม วันนี้นะไพ่ฝากมาบอกเลยว่า มีคนคนหนึ่งอยากจะพุ่งเข้ามาเลย พุ่งเข้าหา ด้วยความพยายามมามอบความรักให้ อืมเขาแต่เขาดันอยู่ระยะทางไกลอะค่ะ เขาได้แต่มองจากทางไกลๆเพราะว่ามันระยะมันห่างกัน มีลูกโลกขึ้นไปไม่ได้ว่าห่างตั้งแต่ได้ตั้งแต่ต่างประเทศยันยันถึงขั้นแค่ห่างแค่ตำบลหรือห่างใจห่างก็ได้ ตอนนี้เขามีความวิตกกังวลมากทุกๆค่ำคืนทุกๆวันเวลาที่ว่าง มันทั้งเช้าสายบ่ายเย็นอะวิตกกังวลทั้งวันเกี่ยวกับเรื่องที่มันจบไปแล้ว เกี่ยวกับเรื่องที่มันพังกันไปแล้ว พังแบบกระทันหันย่อยยับอะไรสักอย่างแบบที่มันพังพังมากๆ ความสัมพันธ์เนี้ยแหละ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ว่าทำไมมันพังได้ขนาดนี้ อืมเขารู้สึกว่ามันที่ผ่านมาเขาอาจจะดูแล้วนะ เขาอยากได้รับตอนเนี้ยคือเป็นตัวเขาอยากได้รับความยุติธรรม อยากรู้ว่าจะไปทางไหน คุณจะเลือกทางไหนหรือมันความสัมพันธ์นี้จะจบลงยังไง เขาอยากเกี่ยวกับเรื่องความยุติธรรมอะค่ะ เออเขาอยากได้ความยุติธรรม <laughs> แต่ว่าแต่ก่อนเขาได้ให้ความยุติธรรมคุณไหมแฮปปี้ไม่รู้ ขอลองดูหน่อยสิว่าแต่ก่อนมันเกิดอะไรขึ้น <coughs> เกิดอะไรขึ้น ทำไม อืม เออ อยากมาให้ความชัดเจน คุณ แน่นอน คุณปวดหัว เพราะเขากุ้มใจเพราะเขามามากค่ะ เรื่องความชัดเจน ไม่ได้ความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้แน่นอน ตอนนี้เขาอยากมาให้ความชัดเจน เขาเป็นคนที่ไม่เคยให้ความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้เลย อืม มันก็เลยเป็นแบบนี้ไง มันก็เลยต้องจบเพราะว่าไม่มีใครรับไหวหรอกค่ะ การที่อดทนอยู่มาตั้งนานแล้ว เราเป็นอะไรกัน <laughs> แต่ฉันคิดกับเธอ เออคุณอะคิดกับเธอมากกว่า คิดกับเขาอะมากกว่าเขาเรียกอะไรเรียกมากกว่าเพื่อนอะจะมาอยู่ friend zone เหรอ หรือมาอยู่แบบคนเบื้องหลังแบบลับๆลอๆอย่างงี้คุณก็คงไม่ไม่ไม่ไหว ตอนแรกคุณคงไหวอะค่ะแฮปปี้ดูนะ น่าจะไหวแต่ว่าหลังๆมามันรู้เหมือนตาสว่างอะตอนแรกรักก็ยอมทน แต่ตอนนี้มันไม่ไม่ใช่อะเรามาทนแบบนี้ไม่ได้ เราก็มีค่าของเรามาดูต่อ สมัยก่อนก่อน อืมนั่นแหละ เออ เขาก็ไปสู้เรื่องงานเขานะคะ ดูลักษณะ ไปบู๊ไปสู้เรื่องงานเขา อืม อีกคนนึงก็เลยแบบเหมือนทำเท่าไหร่ไปมันก็ มันไม่ เขาไม่ได้สนใจ อืม ไม่ได้สนใจความรักที่คุณมอบให้เพราะว่าเขาไปมุ่งเรื่องงานเรื่องชีวิตตัวเอง เอ่อ ยังไม่ได้ขึ้นรูปมือที่สามหรือว่าการที่ดึงอะไรมาในความสัมพันธ์นะ แต่เนี่ยแหละ อาจจะไม่ไม่ค่อยได้ take care หรือสนใจคุณ ปัญหาพวกนี้เกิดขึ้นได้นะ หลายคนเลยหลายๆคู่ ต้องตกความจริงมันต้องคุยกันตกลงยอมรับว่าได้แค่ไหน เพราะบางทีถ้าเกิด ฝ่ายเรานะ อันนี้ต้องพูดตามหลักนะ ถ้าเกิดเราเอาแต่ใจเราอยากได้เวลาจากเขาตลอดเป็นไปไม่ได้ คนเราต้องมีอิสระมีชีวิตมีเวลาให้ตัวเอง วันนี้ทำงานก็เหนื่อยแล้ว อยากกลับมาหายใจในโซนของตัวเอง ต้องมาเทคแคร์อีกคนนึงตลอดเป็นไปไม่ได้ มันต้องกลางๆครึ่งๆช่วยกัน ความสัมพันธ์ต้องช่วยกันนะจำไหม เราจะเห็นแก่ตัวไม่ได้ <laughs> มันถึงจะอยู่ยืนยาว เธอให้ฉันรับ ฉันให้เธอรับ ซึ่งกัน มา แล้วต่อไปเขาจะทำไง อืม กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวค่ะ อารมณ์แบบว่าดูสิ่งที่เก็บหอมรอมริบมาแต่มันยังไม่ถึงขั้น เขาก็เลยยังไม่ทำอะไร เขาให้เห็นคุณเป็นเป้าหมาย The Sun อืม เป็นแสงสว่างในชีวิตเขาแน่นอน ตอนนี้คือเขาเห็น เขามีจุดมุ่งหมายคือคุณ อ่ะ แฮปปี้พูดได้แค่นี้เลยนะ ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นคนที่เคยอยู่กันมาแล้ว คลิปให้เด้งลงแล้วอะ ความสัมพันธ์ที่มันเคยมีหลายคนเข้ามายุ่งเกี่ยวมีปัญหา อาจจะทำให้เกิดอันเนี้ยนะคะ อาจจะไม่ใช่แบบเรื่องมือที่สามก็ได้ คนรอบตัวทั้งหมดอะค่ะทำให้เกิดความยุ่งเหยิงในความสัมพันธ์นี้ยุ่งด้วยไปหมด ความสัมพันธ์ไม่ใช่เรื่องของคนสองคนเฉยเลย ที่จริงความสัมพันธ์ควรจะเป็นเรื่องของคนสองคน มาช่วยกันขุบคิดแบบว่าเฮ้ยเราจะเดินไปด้วยกันยังไง เราพยายามไปด้วยกันแบบไหนไหม ความสัมพันธ์นี้ไปต่อไงแต่ มันมีอิทธิพลหมดเลย น่าจะเป็นเพื่อนเขาเพื่อนคุณครอบครัวเขาครอบครัวคุณเนี่ย มายุ่งวุ่นวายไปหมดเลย ทำให้ความสัมพันธ์นี้จบไป อยากมาง้อขอคืนดีแน่นอน ขึ้นมาไพ่เด้ง แรงไหมล่ะพลังงานโอ้โหเด้งออกมา อยู่ดีก็เด้ง ก็คือเขาอยากกลับมาขอ อืม เด้งออกมาอีกแล้ว จับแล้วดิ อ่ะ มันเหมือนคนที่เราลงเรือลำเดียวกันแล้วเนาะ แต่มันยังแพ้ไม่ถึงฝั่งแล้วมันเกิดอันนี้ก่อน เขาก็ยังอยากจะพยายามหาคุณไปต่อ บางคนก็เป็นครอบครัวกันแล้ว บางคนก็ยังไม่เป็น ยังไม่รู้เลยว่าเป็นอะไรไม่ชัดเจน ดูได้นะคะ สำหรับคนที่เนี่ยต้องเจอกันแล้วอะค่ะ ความสัมพันธ์ยังไงก็ต้องเจอกันแล้ว ไม่ใช่คนโสดสนิทนะ คนโสดสนิทไป คิดอื่นพลังงานอื่น มากกว่า อืม มา ดูซิว่าต่อไปจะเป็นไง เขายังคิดว่าตัวเขาเป็นเด็กอะ <laughs> เป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่มีความรักมามอบให้ แต่เขายังมีนิสัยเจ้าสำราญ ของไปแบบ <laughs> แต่ติดเที่ยวกับเพื่อนนะคะ สังคมเขาไม่เหมือนสังคมคุณ น่าจะติดเที่ยวติดอะไร เที่ยวเขาต้องเที่ยวในสถานบันเทิงเลยแหละ อืม บันเทิงอะ เป็นคนบันเทิงเลย แต่เขาก็มีความรักมามอบให้นะ เขาก็ถือว่าเขา อืม เนี่ย หลักลักษณะเขาก็มั่นใจว่าเขาก็มีดี แบบเขาอยากให้คุณเลือกเขา เขามีความรักมามอบให้จริงๆนะ ถึงเขาจะลักษณะเป็นคนแบบนี้ เจ้าสำราญเหมือนคนเจ้าชู้คนเข้าหาเยอะ แต่เขาเลือกคุณรักคุณ อืม คุณจะมองเขาใน ในแง่ที่แบบว่า เออ ดีได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เลย <laughs> อ่ะ แต่ที่อ่านไพ่ เขาดูลักษณะเหมือนบางคนก็เข้าหาเขาเองอ่ะ ถ้าเกิดเป็นคำอธิบายที่เขาอยากจะอธิบายคุณนะ ดูไพ่นี่ไหม เขาต้องฝ่าขวากหนามเนี่ย ตอนเนี้ยชีวิตเขาฝ่าขวากหนาม แล้วก็จะฝ่าทุกอย่างเข้ามาหาคุณให้ได้ ชีวิตเขาตอนนี้น่าจะมีปัญหาด้วยล่ะค่ะ อืม ระยะเวลาดูน่าจะคิดนานอยู่นะคนเนี้ย เพราะว่ามันเคยจบกันแบบ Tower กระทันหันน่ะ ไม่รู้ว่าดีไม่ดีอะ ดูหน่อยสิ โอ้ย อืม รู้แล้วจบเพราะอะไร จบเลย จบติ้งเลย เป็นคนที่มีตำแหน่ง คนที่คุณเคยดีลด้วยนะ มีตำแหน่งมีบารมีสูง คนนับหน้าถือตาสูง อีโก้สูง <laughs> เน้นเน้นทำไม คนเข้าหาเยอะแยะ คนเข้าหาเยอะมาก คุณเป็นตัวเลือกหนึ่งของเขาค่ะ บอกเลยเลย เขาต้องแบบอารมณ์อีโก้สูงฉันเลือกได้ คนเข้าหาฉันเยอะ ฉันต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง แต่สมัยก่อนนะ อืม ดูแลปัญหาเนี่ยมันเกิดเพราะอะไร ตัวเขาด้วยส่วนหนึ่ง ตัวคุณก็อาจจะมีส่วนหนึ่ง เพราะว่าคุณดูลักษณะว่าน่าจะเป็นคนที่ อืม ต้องคอยง้อเหมือนกันนะ จากดูทรง <laughs> อันนี้ตอนนี้ใครเข้ามาก็ไม่เอาค่ะ ไม่ได้รับ อยากได้จากคุณอย่างเดียว ความรัก คนมายื่นให้เต็มเลย เอามาวางตรงหน้า หลับตาไม่สนใจกอดอกเป็นคุณหนูแบบ เอาแต่ใจ ก็คือเนี่ย อีโก้สูงค่ะ ต้องการการดูแล คนเดิมค่ะ กลับมาเดี๋ยวนี้ <laughs> อาจจะบอกคุณเนี่ยแหละ ทำไมอะดูแลเหมือนเดิมไม่ได้หรออะไรเงี้ย มีความเป็นเด็กในตัวนะเห็นไหม ขึ้นเมื่อกี้ภาพแบบเด็กน้อยมากเลยนั่งกอดอกแต่อีกฝั่งหนึ่งเป็น The Emperor หน้างานเขาอาจจะเป็นคนใหญ่คนโตแล้วแบบทำงานใหญ่ๆ ตอนนี้ความรับผิดชอบสูง แต่พอมุมความรักเด็กเลยค่ะ เป็นเด็กน้อยเลย ตรงหรือเปล่าไปดูนะ ลองไปดูกันเอา แต่ มาจะเป็นยังไงต่อไป ดูสิ <laughs> คุณก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดใครฟังแฮปปี้บ่อยๆก็จะรู้ สุขสันต์แฮปปี้ไปเลยค่ะในชีวิต ทำอะไรทำไปเลย ไปสร้างความดีความรวยความมั่นคงให้ตัวเองเนี่ย เป็นไงก็เป็นอย่างนั้นน่ะ มีความสุขกับตัวเองนะ ความเจ็บปวดลืมไป แต่อันเนี้ยดูได้เลยว่าใครเจ็บปวด คุณเนี่ยตอนเนี้ยเป็นงี้ เขาเนี่ยเป็นอย่างงี้ สะบักสะบอม อืม จะพยายามเข้ามาในความสัมพันธ์ใหญ่นี่ คนนี้ก็เสน่ห์แรงอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว เนี่ยค่ะ คือคุณและเขา ดูให้เก้าเหรียญเก้าไม้ต่างกันไหม เอ้ย ภาพขึ้นมาให้เห็นชัดมากอะ วันนี้ตลกไพ่มาก เอาจริงๆนะ อ่ะ มาดูสิ คุณควรทำไง เอาอีกรอบหนึ่งขอย้ำ เอาเป็นคุณดีกว่าว่าคุณควรทำไง เป็นคุณนะควรทำยังไงดี อืม อ่า ปุ๊บมันทำไง เป็นนี้ดีแล้ว The Strength เข้มแข็งดี รู้ไว้เลยว่าคุณมีดี ปราบสิงโตปราบทุกอย่างได้ ตอนนี้หลายๆคนที่มาฟังอาจจะมีปัญหาเนาะ รู้สึกขาดแคลนแม้กระทั่งขาดแคลนความรัก ขาดแคลนการเงิน การงานกำลังจะเริ่มต้นใหม่เลยทำอะไร หยุดความคิดนี้ไว้ค่ะ อืม ไปสร้างตัว สร้างเงิน สร้างเงิน ไปสร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้ดี อืม ภาพนี้ก็จะหายไป ไป ไปสร้างตัวเองได้แล้ว ทุกอย่างผ่านมาดีหมดแล้ว ตอนนี้คุณคิดแต่เรื่องการงานการเงินแล้วใช่ไหมเดี๋ยวดูให้ ดูให้ ไอคนนี้ปล่อยไว้ก่อนประมาณนั้นเลย ฉันจบมาฉันเหนื่อย <laughs> มา นะ ขึ้นสิบเหรียญ นี่ดึงออกมาแบบไม่ได้ดูเลย ขึ้นสิบเหรียญเลยอ่ะ เออไพ่ย้ำแล้วไปค่ะไป move on ไม่ได้ก็ไม่ต้อง move ก็ไปไปทั้งเนี้ย คือไปสร้างเนื้อสร้างตัวไปทำงานรวย รวย ช่วงนี้ดวงมาแล้วรวย หยุดเลยเห็นไหมความขาดแคลนแต่เป็นคนเข้มแข็งอยู่แล้ว เชื่อในตัวเองค่ะ เข้มแข็งทำได้ร่ำรวยเลยนะ อยากทำอะไรตอนนี้ทำลงมือทำ เดี๋ยวเขาจะจัดสรรให้ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาแต่ต้องอะไรทำด้วยความอารมณ์ดีหน่อย โอ้ พยายามแบบว่าปรับจิตปรับใจรักในงานที่ทำเนี่ย อืมเผาๆเรื่องไอ้แบบ คนที่มันจะเข้ามาเนี่ยแหละ แต่เผอิญไพ่มันมาก็ ปล่อยให้เป็นหน้าที่เขาได้แหละ ถ้าเกิดคุณทำมาเยอะ ปล่อยเป็นหน้าที่เขา แต่ถ้าเกิด มันครึ่งครึ่งคนละครึ่ง ถ้าเกิดเขากลับมาเราก็ต้องแชร์กับเขาเนาะ อันนี้แล้วแต่สถานการณ์แต่ละคนเป็นแค่ดวงรวมไพ่รวมไปหมดเลย การอ่านไพ่ที่รวมมาก อย่าเอาไปตัดสินชีวิต และอย่าใช้ความโกรธหรือความโมโหนำทางเด็ดขาด ไม่งั้นจะจบไม่ดี ใช้ความเมตตานำทางเท่านั้นนะคะทุกคนแอบ ไป เริ่มปรึกษาหารือไปหาเพื่อนมั่งก็ได้ ความยุติธรรมมาให้คุณอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว โลกนี้ยังมี อืม ไปเลยค่ะ <laughs> วันนี้เริ่ม <laughs> วันจันทร์แล้วทำงาน สู้ๆ ต่อไป คิดดีทำดีพูดดีไม่เบียดเบียนใครยิ้มให้ตัวเองในกระจก อารมณ์ดีทุกวันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ